สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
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 ฮัลโหล พี่ไอครับ สวัสดีครับ
อ่าฮะสวัสดีครับ
ครับ พี่ไอแนะนำตัวเองให้กับผู้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
อ่าผมชื่ออ้ายลูกไม่ต้องชื่อจริงหรอกมะอยู่อายุ11 ปีมาจากโรงเรียนปัญญาเด่น
ครับผม พี่ไอครับ พี่ไอ เป็นนักกีฬาประเภทไหนนะครับ
ฟินกับว่ายน้ำ
ว้าว เวลาเล่นฟินกับว่ายน้ำแล้วเนี่ย พี่ไอรู้สึกเป็นไงชอบไหมครับ
อ๋อ
โอเคนะ เรามาเล่าประสบการณ์ให้ผู้ชมเขาฟังกันนิดหนึ่งในเรื่องประสบการณ์ตอนที่เราอธิษฐานด้วยกันบนเครื่องบินตอนที่เราไป ชิวไปญี่ปุ่นกัน ตอนกลางคืนที่มันเครื่องบินมันผุบพับผุบพับผุบพับ พี่ไออธิษฐานกับป้าอ้อมใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ เราจับมือกันใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วอธิษฐานด้วยกันใช่ไหมครับ เราอธิษฐานขอการ
อ่าฮะ เออ เออ
ป
ปกเออเรียกว่าอะไรปกป้องอ่ะฮะ
กป้อง ปกป้อง ปกป้อง protection protection แล้วเราอธิษฐานเป็นภาษาที่พูดได้และภาษา
ไม่พูดไม่ได้
ที่พูดแบบไม่รู้เรื่องใช่ไหมเป็นภาษาพระวิญญาณ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเค พี่ไอ้ครับ ป้าถามนิดนึงว่า พี่ไอ้เชื่อไหมว่าพระเจ้าดูแลเรา
อ่าฮะ
ใช่ แล้วพระเจ้าปกป้องเราไหมครับ
อ่า
โอเค พี่ไอ้ ถ้าหากว่ามีพระเจ้าอยู่ด้วยพี่ไอ้กลัวไหม
ไม่
ไม่กลัว แล้วพี่ไอ้คิดว่าอยากให้เด็กๆทุกคนมีพระเจ้าไหมครับ
อ่า
พูดกับเด็กๆนิดนึงว่าพี่ไอ้อยากให้เขามีพระเจ้ายังไง
โอ้ โอ้ เออ ไม่รู้สิแต่ก็อยากให้มี
นิดนึง อยากให้มีเนาะ โอเค ถ้าป้าบอกว่าตอนนี้เราจะอธิษฐานอะไรดีพี่ไอ้อยากให้
อื ม
เราอธิษฐานอะไรดีครับ
ให้ทุกคนมีความสุข
ให้ทุกคนมีความสุขและอะไรอีก
ปลอดภัย
ปลอดภัย งั้นเราอธิษฐานด้วยกันให้กับท่านผู้ชมนะครับ
อ่าฮะ
ป้าจะพูดก่อนแล้วพี่ไอ้ก็อธิษฐานตามที่พี่ไอ้อยากจะพูดเนาะ
อือฮึ
ขอบคุณพระเจ้าให้ท่านผู้ชมมีความสุขและมีความปลอดภัย มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง และพี่ไอ้พูดต่อจะมีอะไรอีกนะ
เออ
ขอให้เขา
ปลอดภัย
ปลอดภัย
มีเงินเยอะๆอืม
มีเงินเยอะๆด้วย มั่งคั่งด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค และเราขอในพระนามของ
พระเยซู
พระเยซู และเราบอกว่า อาเมน
อาเมน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย